เชียงใหม่ นำจิตอาสาออกหน่วยบริการประชาชน ในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จังหวัดเชียงใหม่ นำประชาชนจิตอาสา ออกหน่วยให้บริการประชาชนตลอดทั้งวันที่ประตูท่าแพ เนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคม 2566 วันนี้ที่ 27 กรกฎาคม 2566 ที่ลานข่วงประตูท่าแพ อำเภอเมืองเชียงใหม่ นายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วยนายบรรเจิด กิริยา ผู้แทนจากหน่วยราชการในพระองค์ นำประชาชนจิตอาสา ออกหน่วยให้บริการประชาชน เนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคม เพื่อสืบสานพระราชปณิธาน ดังพระปฐมบรมราชโองการความว่า เราจะสืบสาน รักษา และต่อยอด และครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาประชาราษฎร์ตลอดไป ในการนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้รับมอบถุงพระราชทานเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พร้อมเชิญถุงพระราชทานมอบแก่ผู้แทนชุมชนอีก 10 ชุมชน เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ยังความปลื้มปิติต่อพสกนิกรอย่างหาที่สุดมิได้ โดยตลอดทั้งวันมีจิตอาสามาออกหน่วยให้บริการประชาชนในด้านต่างๆ ประกอบด้วย การให้บริการซ่อมบำรุงรถจักรยานยนต์ เครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือน บริการตัดผม การฝึกอาชีพระยะสั้น การให้บริการทางการแพทย์ การแจกกล้าไม้ ผักสวนครัว ข้าวสาร อาหารแห้ง รวมถึงการจัดโรงครัวพระราชทาน ทรงศักดิ์ พรหมเอี่ยม ชัยณรงค์ อนันทปัญญสุทธิ์ ศูนย์ข่าวภาคเหนือ รายงาน